โตไปถ้าเราได้ดีเราจะไม่ลืมกันนะเพื่อน
ได้เพื่อน โตไปถ้าเราได้ดี เราจะอยู่ด้วยกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับนาย
ไปทวงหนี้คนคนหนึ่งให้หน่อยดิ
ใครเหรอครับหัวหน้า
ไอ้พระชักกะละ เดี๋ยวข้าส่งรูปให้
โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมดูรูปที่ท่านส่งให้ ไอ้นี่สินะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ ไปส่งผมหน่อยก็ได้พี่
ที่ไหน ที่ไหน
ตรงไหนก็ได้พี่ที่หนีพวกนั้นน่ะ
ไป ไป
ไป ตามไป ตามไป ตรงนู้นนะ ตามไป
เฮ้ย รถใครวะ เฮ้ย ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย หยุด ครับพี่
ผมตามมันไปเอง
เฮ้ย หยุด หยุด
เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เนาะ บาดนี้
เฮ้ย เห็นคนชุดน้ำเงินผ่านมาแถวนี้ไหม
ฟัง มันแล่นไปฝั่งคุณเหรอครับ
เฮ้ย
โอ้ เจได้คือเด็กโดนดาว
มันตามล่าผมครับ
โอ้ บักอะไรที่แล่นไปเมื่อกี้ป่ะครับ ใช่ครับ โอ้ย ขอบคุณที่ช่วยนะครับ เฮ้ย หน้าของคุณด้วยนี่
เฮ้ย
เก๋ปะ
ไอ้พี
เก๋
เฮ้ย เพื่อน
เก๋เพื่อนรัก เฮ้ย พวกนายเป็นไรอ่ะ
พวกนายเป็นไร
เศร้าเรื่องอะไรเพื่อน
เป็นไรเพื่อน ตกต่ำธุรกิจล่มจม
ไม่เป็นไรนะเพื่อน ยังไงเราก็อยู่ร่วมกันได้ หนึ่ง เคารพซึ่งกันและกัน สอง ซึ่งกันและกัน สอง มีเมตตาต่อกัน สาม ช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
สี่ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ห้า ไม่ดูถูกดูหมิ่นกัน ขอบคุณมากนะ แต่ไม่อยากจะหญิงสาว เมื่อไหร่จะคืนเงินกู